สบายดีเนาะ มื้อนี้มาพบกับตุดตู่ปลาคราฟเนาะ อยากให้ทุกคนมาเบิ่งว่าแต่ละมื้อนี่ ตอนค่ำนี่ข้อยเฮ็ดหยังกันแต่ละมื้อ นี่เลย เฮามาเบิ่งเนาะ ก็คือเฮามาปิดร้านเนาะ แต่ละมื้ออยู่ตลาดหลัก 8 ก็คือร้านของเฮานี่ก็บ่ใหญ่เนาะ ร้านขายเครื่องย่อย ก็สิมีพวก เด้อ มาเบิ่ง นี่ก็สิมีข้าวเจ้า อันนี้จะเป็นข้าวเจ้าอันลาวใหม่ โลละ 18,000 นี่จะเป็นข้าวเจ้า ข้าวเจ้าหยังนี่พล นี่จะเป็นข้าวเจ้าเวียด อันนี้ก็โล 18,000 ข้าวเจ้าเวียด นี่ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวใหม่ เหนียวใหม่โล 15,000 เหนียวใหม่ อันนี้จะเป็นเหนียวเก่า เหนียวเก่านี่สิเป็นโล 14,000 อันนี้สิเป็นข้าวเจ้าไทยเบอร์ 4 มันจะเม็ดหักเนาะ อันนี้ข้าวเจ้าไทยคือกันเบอร์ 3 เม็ดบ่หักปานใด ร้านของเฮาก็สิขายเครื่องย่อยทั่วไป พวกอาหารแห้ง อันนี้จะเป็นไข่เนาะ ไข่เบอร์ 1 ไข่เบอร์ 1 จะเป็นแตะหนึ่ง 70,000 ขาย สองหน่วย 5,000 สองหน่วย 5,000 เป็นเงินไทยนี่จักบาทเนี่ย หน่วยหนึ่งจักบาท 2-3 บาท กว่าติ 2-3 บาท สองหน่วย 5,000 เฮาขาย อันนี้จะเป็นหมี่ไวๆ หมี่ไวนี่ห่อละ 10 บาทเนี่ย บ้านเฮาก็ห่อ 5,000 แล้ว เพราะว่าอิงตามเงินบาทขึ้นเนาะ เพราะว่าเฮาก็สั่งมาแต่ไทย เฮาก็จ่ายเป็นเงินบาท เฮาก็มาขายเงินกีบ มันก็เลยแพง นี่จะเป็นอันหมี่ยำๆ ห่อหนึ่ง 4,000 พวกแถวนี้ 5,000 พวกแถวนี้ 4,000 นี่จะเป็นพวกเครื่องใส่บาตรเนาะ ยามมื้อเช้า ขายเครื่องใส่บาตร ขายเครื่องใส่บาตร
จับเสียมขาย
อันนี้ 13,000 13,000 กีบ อันนี้จะเป็น 38,000 กีบ พวกนี้จะเป็น 27,000 นี่
ยังใส่เฮา ซื้อข้าวเจ้าในลูกหนึ่ง
นี่จะเป็นลูกค้าของเฮาเนาะ ລູກຄ້າຂອງເຮົາຊື້ເຂົ້າຊອຍ.
ຈະເມັດໝຸ່ນນີ້.
ອ້າວ ຕົວນັ້ນເດ້ມັນຫັກເຄິ່ງ 17 ມາ.
ຮ້ານຂອງເຮົາກໍຕັ້ງຢູ່ຕະຫຼາດຫຼັກ 8 ທາງເຂົ້າມາເລີຍ ທາງເຂົ້າມາເລີຍ ມາມັນມີຮ້ານແປງໂມງ ຂີ່ເລາະເຂົ້າມາ ຖ້າຂີ່ເຂົ້າມາເບື້ອງທາງໃຫຍ່ຈະເປັນຢູ່ເບື້ອງຂວາມື. ອັນນີ້
ບໍ່ເຫັນມາຊື້ໄຂ່ຊອຍ
ຕະຫຼາດຫຼັກ 8 ກໍ
ຜູ້ນັ້ນຍັງຊື້
ມື້ໜ້າມາອຸດໜູນໃໝ່ເດີແມ່ເດີ.
ເອີ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ບໍ່ເຫັນຮອດໜ້າແມ່.
ຄັນບໍ່ອ່ອນຍິນດີຄືນເງິນເດີ. ນີ້ຈະເປັນພວກຂາຍເຄື່ອງຍ່ອຍທົ່ວໄປນັ້ນແຫຼະ ຄືຢູ່ຕະຫຼາດຮ້ານບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ ຈະມີນ້ຳປູນ້ຳປາ ມີເຂົ້າ
ຂາຍເຂົ້າປຸ້ນແຊບ.
ເຂົ້າສາມາດສັ່ງໄດ້ ເຂົ້ານີ້ 5 ໂລຂຶ້ນໄປສົ່ງ 5 ໂລຂຶ້ນໄປ ຄັນນ້ອຍນີ້ບໍ່ສົ່ງ. 5 ໂລຂຶ້ນໄປສົ່ງບໍລິເວນໃກ້ຄຽງຫຼັກ 8 ຮ້ານຂອງເຮົາກໍຕັ້ງຢູ່ຫຼັກ 8 ແຫຼະ ທາງເຂົ້າມາ ນີ້ເດີ ນີ້ຫຼັກ 8 ຕະຫຼາດຫຼັກ 8 ສະຫວັນນະເຂດ. ຂ້າງໆກໍຊິມີຮ້ານຂາຍຕຳເນາະ ຮ້ານຕຳນີ້ ຮ້ານແຊບໆ ຮ້ານຕຳນີ້ ຄັນບໍ່ມີ ຖ້າບໍ່ເຊື່ອລອງມາໄດ້ ຕະຫຼາດຫຼັກ 8 ຮ້ານເຈຕິກ ຕຳຊົ່ວ ຕຳໝາກຫຸ່ງ ຕຳເຂົ້າປຸ້ນ.
ມັນຂາດດັງ.
ຮ້ານຂອງເຮົາກໍຊິຂາຍເຄື່ອງທົ່ວໄປ ຮ້ານຂາຍເຄື່ອງຍ່ອຍທົ່ວໄປແຫຼະເນາະ. ຢ່າລືມມາອຸດໜູນນຳເຮົາເດີ ເພາະວ່າ <laughs> ຢ່າລືມມາອຸດໜູນ. ກະຊີວິດປະຈຳວັນຂອງຂ້ອຍກະ ແຕ່ລະຕອນຄ່ຳກະມາປິດຮ້ານນີ້ແຫຼະ ມາເປີດແລ້ວກໍມາປິດ. ກໍຊິຖ່າຍບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດຕອນເຊົ້າ. ຕອນແລງກໍຊິ ຄົນກໍຊິຫຼາຍແດ່ ຊົນໆເນາະ ລົດ ແຕ່ຕອນເຊົ້າຊິບໍ່ມີຄົນປານໃດ. ສັ່ງໄດ້ເດີ ຖ້າໃຜສົນໃຈສັ່ງໄດ້ ເຂົ້າຂອງເຮົາ. ນີ້ສ່ວນຫຼາຍກໍເຂົ້າມາແຕ່ຝັ່ງໄທຫັ້ນແຫຼະ ເຂົ້າຫອມມະລິ ພວກນ້ຳປູນ້ຳປາກໍມີແຕ່ມາແຕ່ໄທເບິດ ພວກຜົງນອກຜົງນົວ ມີ
ເວົ້າແລ້ວລະກໍໄປ.
ນ້ຳຢາປັບຜ້ານອກຜ້ານຸ້ມ ຮ້ານເຮົາກໍບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດເນາະ ແຕ່ກໍຂາຍທຸກຢ່າງຢູ່.
ໂອ້ ໄປນັ່ງຂອບ. ໄດ້ເວລາເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄດ້ເວລາເມືອແລ້ວ ປິດຮ້ານ.
ເຕັມແລ້ວ.
ເຮົາກໍຊິຕັກເຂົ້າ ເຂົ້າຄືນ ບັດນີ້ເຈົ້າກໍເອົາອອກມາຄືນ ເຫັນບໍ່?
ເອົາ ຂີ້ຈູ້ຂີ້ມູກເພິ່ນນີ້ເມື່ອຍເດ້.
ເມຍກໍເປັນຄົນຖ່າຍໃຫ້ແຫຼະ.
ເມຍບໍ່ບອກເລີຍ ແມ່ໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳມາອັນນັ້ນ.
ເອົາກ່ອນໝູ່ຢູ່ແລ້ວນະ.
ເອົາເງິນເຂົາໂອນເຂົ້າຢູທູບ ບັດເອົາແຫຼະ.
ເອີ ຟັງໄດ້ຢູ່ເນາະ.
คือบ่ไปเปิดบัญชีเงินบาทมาแล้ว กระเทินอยู่เฮือนจักเท่าใดค่าหลานปี
เปิดแล้วเนาะ
ก็ได้
ถ่ายเอาค่ะกด
บ่ได้
ไปเปิดนะอยู่นะพงสวรรค์เขาก็เปิดบอก บ่
เปิดได้คือกันเบิด
บ่จะเขาการค้ามันนะ
มันเว้าบ่ม่วน
มันคนหลายแหละมันรอบไปจากบวนเขาพงสวรรค์แค่นี้
มันเมื่อย มันได้ ได้เบิด พอดีแหละก็ให้เขาตั้งแอปให้เลย
รหัสจะได้รหัส
รหัสหยัง
ค่อยเข้ารหัสค่อยคือบ่ได้
รหัสหยัง
รหัส BC โตการค้า
โอ้ได้เจ้าก็ต้องเอาแอป วิธีข่อยออกก่อน
เออค่อยออกจาก BC เจ้าแล้วค่อย
แล้วเจ้าก็คีย์เบอร์เจ้าเขา เอามา
ตักมา
อันนั้น
ได้
ตั้งเท่าใด
อ่า
ข่อยสิไปอันนั้นเรื่องไทยมันใส่
เอาพัดเอาพัด
ซื้อข้าว เพราะว่าอีแม่เอาเงินข้อยไปคือสิบ่ได้คืน
แม่นบ่ แม่นบ่
อีแม่เอาเงินข้อยไปคือสิบ่ได้คืนมีแต่สิเอาไข่มาขาย ตัดเลย
ตอนเช้าก็ตักออกงั้นมื้อแลงก็ตักข้าว เอออุดหนุนเด้อใครอยู่มาใกล้ๆ บ่แหละ
อันนี้ได้ตักใส่กระสอบ มันหลายโพด
ตัก ไปบ่
เหลือมา
ตัวนี้มันแล้วเนาะเดี๋ยวเอากระสอบใหม่มา
บ่ได้ใส่สอบใหม่ก็ได้ ดึงมันขึ้นนะคะบักกะหลาย บ่เห็นแม่นะเอาข้าวมาส่งข้าวเจ้าแม่แตงตัก
แม่นบ่ได้
แม่น มื้ออื่นน่ะเอาข้าวเหนียวเก่ามาตั้งเด้อ ดึงมา ต้นมันอยู่งานสองสอบ มันเขียนว่าเก่า
ตัดนะ
มาตั้งข้างหลัง ข่าวสอบนี่นะ พูดพูดพูด เดี๋ยวไปย่อใส่ละแม่ ย่อข่าวสองสอบนะ
ย่อยัง
ย่อข่าวสองสอบได้ข่าวไว้ให้แล้ว
เออใช่เพราะ
ไข่กับเต้งเครื่องนี่ข่าวสอบเคี้ยวนี่ก็ได้ เต้งเครื่อง เต้งเครื่องสอบเคี้ยวนะ
เนี่ย
ไข่ มันแน่นอยู่ เออ ได้
มึงความหนักสำไรนี่แบกข้าวแบกน้ำแต่ละมื้อนี่
<laughs>
ติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อในการทำคลิป
เออ เออ
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เลย นี่เป็นมี
ไปซับสไครต์นะเด้อ ป้าเพิ่นคือหอมโคตรไว้ไง
ฮะ
มาตักมากิน
แม่นบ่ ตอนนี้ลูกข่าวเจ้าเลย
มามือตักมากิน
อย่าบอกจังซั่น เนี่ย
หากินมันเลยดิ
เจ้ากะทิ เออ เอา ขนม อย่าพาเอาข่าวตัวนั้น
ได้ที่
นี่ลงทางนี้ก็ได้มันจะดีใจอันนั้นเนาะ ย่างจะได้
เจ้าโล15ยังบ่
ยังเอาจากโล
อ๋ออ๋อ5โล
ได้
หาโลครับอันนี้ ข่าวต้น มาอยู่ไกล ยาก เอาที่แผล
แต่น่ะเงิน VC วันเจ้ามีบ่
จ้า
มีโอนให้ค่อยแล้วค่อยเอาเงินให้เจ้าได้เลยบ่ เอาเงินสดให้เจ้าได้บ่
เออบูมีเงินในบัญชีไหน ขาดโอนข่าวแต่ได้
มื้อหน้าสั่งแม่ก็อย่าไปให้โลด
เอ้า เจ้าเองเหรอ เมียวะนี่
เมีย
เอา ไม่บ่ฮู้เนาะ เออฮู้แล้วทางกัน
อ่า
เขาเลย
สั่งเลย ไปเรียกมันก็ไปนั่นจะเลย
มาแต่ไซนี่คือมีโคมมีเคม
อันน่ะ เวียกคนแหละโรงงานคนแหละ คือขนาด
75จ้า โอ้ยบัวล้มเด้ออย่าบาดา
ค่ะ ค่ะค่ะฟัง เฮียมาตามทางอยู่เทื่อนึง
เงินจ่ายนี่เลขไปเลย
หืม
เงินจ่ายค่าเลขไปเลยกิน หมดเงินในบัญชี
เราก็อยากโอนเงินเข้าบัญชี
นี่ เข้าตู้เด้ ตู้เงิน
ตู้มันไปเปื้อนแล้วมันเข้าบ่ได้
เออแม่นนะ อยากใจยากน้อยหนึ่งตู้นะ เออเข้าเลย
โอ้
เอาอันนั้นมาอันนี้
เอาเสื้อเข้าไปเลยนะ
แทนที่น่ะ เรา แบบเราลองโทรมาโทรนะบ่ได้ บ่ได้จาก นี่ กินกะย่องเส้นขาวเก็บ เอาข่าวแก ยานมันบ่เห็น เว้าบ่เชื่อความข่อย มันอัดบ่ได้
เออ อันนี้เอาเข้าได้แล้ว
จริงหนาวขึ้นเทิงเขาอะนะ อย่าให้มันนูนอย่าให้มันนูนลาย
เอาเป็นว่าสำเร็จเนาะในการปิดร้านมื้อนี้ จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิป เอาคลิปนี้ก็สิขอจบเท่านี้เนาะ สบายดีทุกการรับชมเนาะ